ค่ะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงโควิดนะคะอยู่บ้านกันเด็กๆก็คงจะเหงานะคะวันนี้ยายแมวจะชวนเพื่อนๆมาทำของเล่นให้กับเด็กๆเพื่อคลายเหงานะคะทำจากแผ่นซีดีนะคะจะทำเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะสวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะค่ะช่วงเฝ้าระวังช่วงกักตัวนะคะเด็กๆก็คงจะเหงานะคะเราจะมาทำของเล่นจากแผ่นซีดีนะคะนั่นก็คือเราจะมาทำลูกข่างกันนะคะเราก็จะมาดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกันก่อนค่ะตัวแรกก็จะเป็นนี่เลยค่ะแผ่นซีดีนะคะเพื่อนๆตัวที่2จะเป็นฝาขวดเราจะใช้2ฝานะคะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตะเกียบค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือกันนะคะอันดับแรกนะคะเราจะนำฝาขวดนะคะมาติดบริเวณแผ่นซีดีตรงกลางแบบนี้นะคะสองข้างเลยค่ะเพื่อนๆ ติดแบบนี้นะคะเราจะใช้ปืนกาวนะคะเป็นตัวช่วยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราติดฝาเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะติดสองด้านเลยนะคะค่ะหลังจากนี้ยายแมวก็จะใช้หัวแรงนะคะเป็นตัวช่วยในการเจาะรูนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็สามารถใช้ตะปูก็ได้นะคะ หลังจากที่เราเจาะรูทั้งสองด้านทะลุกันแล้วนะคะทีนี้เราก็มาถึง ชิ้นส่วนสุดท้ายนะคะนั่นก็คือไม้ตะเกียบนะคะเพื่อนๆไม่มีไม้ตะเกียบหาไม้อะไรก็ได้นะคะเราจะนำมาเสียบรูที่เราเจาะนะคะเพื่อนๆเราก็ ตัดออกนะคะเพราะว่าไม้ตะเกียบอันนี้มันยาวไปนะคะเราก็จะตัดออกครึ่งหนึ่งนะคะเราจะตัดเลยนะคะก็จะตัดประมาณนี้นะคะ หลังจากนี้เราก็จะนำไม้ตะเกียบอันนี้นะคะเสียบไปที่รูที่เราเจาะไว้ของฝาขวดนะคะหลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วเราก็จะเสียบรูไปแบบนี้เลยค่ะ ก็จะทะลุออกหน่อยนึงนะคะ ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ ลูกข่างนะคะทำด้วยแผ่นซีดีเดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยค่ะ ค่ะเป็นไงคะของเล่นที่ทำจากซีดีทำง่ายไหมคะเพื่อนๆช่วยได้นะคะถ้าเราอยู่บ้านแล้วเกิดเงียบๆเหงาๆนะคะสามารถทำใช้ขึ้นเองได้นะคะหรือทำสำหรับเล่นเองก็ได้นะคะเพื่อนๆเห็นแล้วก็เพลินดีนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะการทำของเล่นจากซีดีทำแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ของเล่นที่ทำจากแผ่นซีดีทำแบบนี้เลยค่ะ